อดบ่ได้
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ
เอามือข้างหัวตัว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เมื่อนี้เดินทางมาบ้านพ่อตาบครับ เอฟ ซี
แม่
พ่อตาบฝันดีฝันเด็ดฝันแม่นครับเนาะงวดนี้ฝันเห็นผีผู้เฒ่าครับนั่งอยู่กลางทุ่งนา ผวาขนหัวตั้งเลยครับ เอฟ ซี เหี่ยนคักเหี่ยนคัก เป็นเจ้าที่เจ้าทางนี่แหละครับ เอฟ ซี นั่งอยู่กลางทุ่งนาหันหลังให้ครับ โอ้ย เอิ่นไปหากำนุ่มให้แน่ว่าซั่น กำนุ่มให้แน่สิบอกเลขเพิ่นว่า สิเป็นสองตัวเด็ดๆหรือสามตัวเนาะครับเนาะเพิ่นนั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่เราเราได้กำนุ่มเมื่อคืนนี้แล้ววะ <laughs> ฝันคืนไหนก่อนครับพ่อตาบ
คืนเมื่อวานนี่แล้วครับ
ขึ้นว่านมื้อนี้วันที่เท่าไหร่เนาะ
ห่วยมื้อนี้มันวันที่
อ่า สิบแปดสิบเก้า
อ่าสิบเก้า มื้อนี้วันที่สิบเก้าฝันเมื่อวานนี่แหละ
สิบเก้าเพิ่นฝันเมื่อวานสดๆร้อนๆเลย
แม่น
อืมผู้เฒ่านี่หันละนั่งหันหลังให้ติบ่
เพิ่นนั่งหันหลังให้เพิ่นเพิ่นบ่หันหน้ามาเดะ งอกหัวขาวจูนพูน
ขาวจูนพูนเลย
บาดนี้เฒ่าแห้งแล้วก็นั่งหันหลังใส่แล้วก็ว่า มามา
เอาเดี๋ยวอันเพิ่งถ้าทีมงานให้พร้อมซะก่อนเนาะกำลังอยู่ทางพุ่นเดี๋ยวมาฟังพร้อมกันมาหลายคนครับมาหลายช่องครับ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมโลทงนำไปเด้อครับ เอาไปรับชมรับฟังกันเลยครับสวัสดีครับพ่อตาบสวัสดีคร
สวัสดีค่ะพ่อตาสวัส
ครับสวัสดี
ับ
ดีค่
ครับ
สวัสดีค่ะพ่อตาบสวัสดีค่
ะ
ตามด่วนพ่อตาบ
ะ
สวัสดีครับพ่อตาบสวัสดีครับ
สวัสดีครั บสวัสดีครับ
แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ฝันแนวไหนครับ
ห่วยมันก็ฝันเมื่อคืนวานนี่แหล้ว
เมื่อคืนว่านนี่
แม่น
อืม
ฝัน
มาพี่เจคำ
ฝันเมื่อคืนวานฝันจั่งซี้
มาพี่ครับ
ฝันว่าไปอั่น อั่นไปใส่เบ็ดน่ะ ไปใส่เบ็ดนี่ไปผู้เดียวเดะ ไปพ้อแม่ใหญ่หนึ่งบัดเลาเลานั่งอยู่ แม่ใหญ่นั่นก็เฒ่าเฒ่าดำดำ ห่วยเว้ยเรา อั่น เราถามข่าวอะนะ
ค่ะ
หากจะได้ไปนั่งขุดหอยขุดปูขุดปลาหรือหยังก็แม่ใหญ่นั่นเฒ่าเฒ่า เลานั่งขุดคือจั่งขุดกะปูหรือหยังล่ะบัดเจ้าของไปใส่เบ็ด ห่วยมึงมาหยังอะเราอะ โอ้ยแม่ใหญ่ก็มาหาโชคหาลาภนี่แหล้วเราหากินหาอยากเจ้าของมันว่าจั่งซี้บาดนี้
ครับ
ครับ
ห่วยเรามึงเฮ็ดจั่งใดก็บ่ถูกดอกมึงนี่เราว่า คันมึงจะถูกมึงมากำนมกูนี่เราว่า
อืมค่ะ
ห่วยเจ้าของก็ตกใจบัดโค้งขี้ลูกหยาบเลย
ครับ <laughs>
ผู้เฒ่าได
ครับครับ
ผู้เฒ่า
เออ
ตกใจอย่างใหญ่เลยบ่คะ
ตกใจได้แนวแนวระวางใส่
โอ
ค่ะ
มึง้นี่มีแต่เฮ็ดจั่งใดก็บ่ถูกดอกมึงหาจั่งใดมันก็บ่ได้ดอกคันคันคันมึงบ่มากำนมกูเราว่า
อืม
เลาก็บอกแรงๆเนี่ยมันบอกเสียงดังเนี่ยมันผู้เฒ่า
อืมครับ ครับ
โอ้ยมันเป็นไงคือวางที่เนาะบาดนี้ โตก็ชี้ย้านๆแหน่ซื้อชี้ตื่นๆแหน่
ครับ
ก็ก็สิจักสิบ๊ายบายแหน่อยู่หั่นล่ะ
ครับ
แนวเราว่า
ค่ะค่ะ
ได้บายบ่
บายอยู่แล้วก็บายก็สิตื่นๆเนี่ย
อืม
ย้านเลาว่า
บ่คันแม่นผู้สาวก็สิบ่ตื่นหัวมันซ้ำดอกมันมันเป็นผู้เฒ่าไอ้น่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
มามึงมาบายมึงมึงจั่งสิหมานมึงจั่งสิถือมึงจั่งสิได้ปูได้ปลาระวังสิได้
อืม
ค่ะ
ครับ
อือปลามึงก็สิได้หมานมึงก็สิหมานคันบ่กำนมกูจำมึงก็บ่ได้ระวังสิได้ยังยังจำความเราเว้าได้อยู่
อืม โอ้
อืม
เดะบ่มีลืมคำบอกของเรานั่นแต่เราหันหลังบัดนี้
โอ้ ครับๆ อืม
เฮ้ยหันหลังเจ้าของก็ตื่นเว้ยก็ก็แม่นคนหนุ่มคนสาวก็สิเต้นกอดอยู่ซะดอกมันน่ะผู้เฒ่า ก็เลยให้เกียรติเพิ่นแหน่
ครับ
ก็จากบ่ายแหน่บ่จากบ่ายแหน่ตื่นแหน่
ค่ะ
บัดเราก็เลยหันหลังอย่างเดียวละ มาแต่แม่เราว่ามัน มันพาเมื่อแล้วผัดว่า เราก้มลงเราก็คูดกระปูคูดหยัง ญาติเราหายปานนี้ญาติเราด่ากับปานนี้ อดบ่ได้เจ้าของเลยไปบายต่วยไปต่วยมาอยู่ว่าซั่นซะ
ครับ
ครับ
อืม
ต่วยไปต่วยมาก็กำแต่มือนะเว้ย
ค่ะ
บาดนี่มันผัดพาห้องแน่บาดคือจะกลางคืนคือจะกลางเว้นก็บ่บ่ฮู้มันครึ่งหลับครึ่งตื่นน่ะนะ โอ้ยบัดนี้หูเมื่อบาดนี้ตายเด้ว่า ฮู้จักจั่งซี้กูกำแม่งสองมือยังไข้ดอกวันตัวนี่บ่ว่า ลมแล้วเขาเอ้ยเนี่ยผู้เฒ่าก็ดี
ครับ
อืม
กำต่วยไปต่วยมาอยู่กำมือเดียว โอ้ยหูเมื่อมามันฝันตัวนี่ว่าคันฮู้จักสิกูกำแม่งสองมือยังไข้ดอกว่า
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
คือในใจน่ะ
ค่ะ เพิ่นว่า
<laughs>
มันมันก็ฝันจังซั่นแหล้ว
เพิ่นว่าถ้ากำนุ่มกันสิถูกเลข
เออ
เออขันกำลมมันจังสิหมานยังจำอยู่ก็บอกเราคันมึงบ่กำน่ะมึงก็ซุยบ่ตีบ่สาดแล้วบ่สิได
ค่ะ
โอ้
หาหยังมันก็บ่ได้แล้วว่า
อ๋อ
ครับ
มามา มากำแต่แม่แล้วยังเว้าย้ำมาอีกสองเทื่อ จังกล้าบายเราเด้
อืม
อันที่แรกก็ตื่นย้านเพิ่นหายเพิ่นด่าย้านเพิ่นเอาเรื่อง
ครับ
บัดเราว่ามาแต่แม่มันสิค่ำแล้วว่ะเราย้ำมาอีกจังจังได้เอามือไปหลวงเราเด้
ในใจนี่ก็บ่อยากกำ
ค่ะ
โอ้ยตื่นแน่ตื่นตื่นหน้าตื่นหลังตื่นอีหลีพุ่นแหล้ว
ครับ
พ่อตาบนี่รู้จักหน้ารู้จักตาเพิ่นบ่
หันหลังใส่บ่เห็นหน้าเด้
บ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อ
บ่แล้วก็จะเคยเห็นฮู้แต่ผู้เฒ่าเฒ่าผู้หญิง
อืมค่ะ ค่ะ
เฒ่าแห้งและเฒ่าเราขุดกระปูหรือขุดเขียดหรือขุดหยังเนาะเราหันหลังคันเราหันหน้ามาก็สิฮู้อยู่ว่าเป็นไผ
อืม
หันหลังแล้วก็ขุด
เจ้าที่เจ้าทาง
เออที่มันเจ้าที่เจ้าทางมันจะเราขุดทวนทวนทุนเสียมเรานั้นมันเสียมดำไม้ไผ่คักๆยังจำได้อยู่เสียมนั่น
ครับ
ค่ะ
เอาไปทางพุ่นละทางไปทางหน้าจะรวยพุ่นละหาจังทางไหนล่ะ มาแต่แม่เราอะมากำแต่แม่เราอะทันบ่หมานให้เราอะปูปลามันก็บ่ได้
ครับ
มึงมีแต่สุยได้มึงเราอะห่วยว่า ครับพอเราเว้าซั่นเจ้าของก็ย่างไปก็ต่วยหน้าตัวหลังละมือก็ดีว่าตัวไปถึงว่าเป็นหูเมื่อบัดโอ้ยหูจักสิกำแมงเสมอไข่เด้อตัวพอ
ค่ะ
แน
อ้อ
คือคือในใจน่ะ
่
ค่ะ
รู้เมื่อขึ้นมา
มันมันคือหูเมื่อไว้แท้ว่า
อ๋อ
กำนมผู้เฒ่า
ค่ะ
นมเราก็บอกไอ้หยานๆนมเราก็ดี
เพิ่นบอกเลขบ่ล่ะครับ
โอ้ย เฮ้อ เราเราเราก็บ่ใจนะบาดนี้พอพอหูเมื่อมามันก็มันก็ลักษณะมันได้กำอย่างเดียวมือข้างขวาเด้
ครับ ข้างขวา
ข้างข้างซ้ายก็อยู่ซื่อๆนี่ล่ะกำอยู่ข้างขวา
ครับ
เราหันหลังใส่
ค่ะ
หันหลังใส่มือตัวก็สวนไป เราก็เราก็บ่ให้ก็บ่ได้แต่เราบ่หันหน้ามาใส่
คันถ้าแปลเป็นเลขพ่อตาบสิว่าจั่งใดครับ
ห้วย ผู้เฒ่านี่มันก็เก่าเนาะ ผู้เฒ่านี่ก็เก่า บัดคันคันมือมันก็สิหาคือเก่าตอนแล้ว
ค่ะ
ครับ กำก็เก้า มือห้า
กำ กำก็เก่ามือก็หา หรืออาจสิเป็นเก้าห้าบ่หรือว่าสิเป็นเก้าห้าศูนย์บ่คันเป็นสามตัวก็เก้าห้าศูนย์แต่เป็นบน
อืม
ครับ
ถ้าเป็นล่างซื่อๆก็สิเป็นห้าศูนย์เท่านั้นแหล้ว
อืม
ครับ ตัดเลนเก้าห้าห้าเก้า
มันหลักหานี่มันยังยังยังมั่นใจได้หลักหานี่
พ่อตาบอายุจักปีล่ะครับตอนนี้
ว้ายมันก็ วันนั้นอายุมันก็ห้าแปดอยู่นั่นแหล้ว
ห้าสิบแปด ปี
สิบแปด
เขียนเก้าห้าทวนๆให้นะครับ เก้าห้าห้าเก้า
ก็ว่ามันตัวเก่าหาก็น่าลุ้นเพราะว่ามันผู้เฒ่านี่เก่าเฒ่าจนหัวงอกหัวโกนหลูรุ่นอาวุโสพุ่นแหล้วผู้เฒ่านี่
ครับผม
ค่ะ
หันหลังใส่แล้วนั่งอาบตามอยู่
เก้าห้าศูนย์บ่ครับพ่อตาบ
ใครมันสามตัวบนนี่มันก็จะมือมันก็หา
ครับ
ปนมมันก็บนมันก็ต้องเป็นศูนย์ก็คือตามหลักการมัน้นมมันต้องศูนย์
โอ ครับ
ค่ะ
ตกตก
บาทนี้
ครับเอาเว้าต่อครับ
บาทมันก็จะเก้าหาศูนย์
ครับ
ถ้าเป็นบนถ้าเป็นล่างซื่อๆก็จะหาศูนย์ตอนแล้ว
ครับ
หรือไม่ก็เก้าหาซื่อตอนแล้วแต่ว่าหาเนี่ยหายังยังมักอยู่หา
ห้าศูนย์ อืม อยู่ในนี้ล่ะ ตัดเล่นอยู่ในนี้ล่ะครับ
ครับ
ตัดเด่นอยู่แต่ประมาณสามหลุมแค่นั้นแหละ
อืม
นมนี่เป็นศูนย์เนาะครับเนาะ
ศูนย์แหละหนุ่มมันม่นเด้มัน
ครับ
นมโอ้
ม่นกึ่งอยู่สิ
บ่ได้แปลว่าหนึ่งตั่ว
บ่
ครับ
หนึ่งนาสิบ่
ครับ
มันมันเคยเห็นมันเป็นแบบนั้นมันคือเคย
โอ
เคย
จำได้
้
ฝัน
มันเคยฝัน
คือสิกลม ๆ เนาะ
มันกลม
ค่ะ
ค่ะ
ๆบัดมือเฮาก็เป็นหลวงบัดกำเต็มมือมือข้างหัวเลยล่ะกำถ้วยไปถ้วยมาอยู่ห้วยว่ะเราก็บ่ให้บ่ด่าดอกในเรามาแต่แม่มาแต่แม่นี่หน้าขอมันก็เลยอดบ่ได้ก็เลยเป็นหลวงหน้า
ค่ะ
ขันไปขันมามันหูเมื่อบาดนี่ว้ายบอกกูหูเมื่อต้องฝันทั่วเนี่ยเว้ยหามสิได้เด้ขันกับมือใครเขายังยังได้คิดในใจอยู่นะ
ยังสิถูกเนาะ ยังสิได้โชคหลายเนาะ
เออ แม่น
ครับพ่อตาบถือหนะครับ จั่งใดอีกครับ ฝันจั่งใดอีกบาดนี้ครับ
มันก็บ่ฝันแล้วมันมันหูเมื่อก็หูเมื่อเลยฝันจังซั่นส่ำนั้นแล้ว
ครับ
โอ้ ครับ ๆ
คันคันบ่โค้งสุดท้ายจังสิจังสิพ้อใหม่เห็นใหม่หรือจะได้จังซี่นะ
จั่งสิพ้อเนาะ
แต่ว่าการไว้มันหายังยังมาอยู่
หายังมา
แม่น
ครับ อ้าว จับใส่กันเด้อครับ เอฟ ซี พ่อตาบเพิ่นเดียวให้ก็คือ เก้าห้า คันถ้ามัก สามตัว เก้าห้าศูนย์ หรือว่า ห้าเก้าศูนย์ ก็ได้ ตัดเลนอยู่ในนี้ครับ เอฟ ซี ขอให้มีโชคใหญ่ครับพ่อตาบ ประจำงวดวันที่หนึ่งครับ หนึ่งพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่ะถามเลยครับ ไปสิถามหยังครับ
บ่มีแล้วค่ะ
ป้าบนถามหยังบ่
บ่มีค่ะ บ่มี
ค่ะ ก็ให้โชค ๆ หมาน ๆ ไปนำกันเนาะ
ครับ
คบตามเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ
แม่นครับ
อายุห้าสิบแปด ปีพ่อตาบครับผม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
คร
ขอบคุณครับรวยๆครับพ่อ
ับขอบคุณ
ค่ะ
ตาบสวัสดีคร
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ สัวัสดี
บ
ค่ะ
ครับ
ครับผม นี่ครับ เอฟ ซี ได้มาแล้วตัวเลข จดไว้เลย แคปหน้าจอไว้เลย พ่อตาบมั่นใจครับ เลขชุดนี้ละเนาะ แต่ก็สิมีโค้งสุดท้ายอีกเนาะพ่อตาบเนาะ
แม่นมีของสุดท้ายอีก
มีโค้งสุดท้ายครับถ้าติดตามกันครับว่าความเคลื่อนไหวสิฝันไปจังไดแน่ครับ กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำไปเด้อครับมื้อนี้ครับ
แม่น
เอฟ ซี เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ จังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับ
ครับ